กลับมาพบกันในช่วงแหลงใต้บายใจครับ
ค่ะ
พูดกันภาษาใต้วันละคำสองคำ แล้วมันอาจจะ เกี่ยวข้องไปถึงคำอื่นๆด้วยวันนี้เสนอคำว่า
ค่ะ วันนี้ เป็นคำที่ว่าใช้เฉพาะที่เป็นภาษาใต้แต่ว่าเป็นใต้ตอนบน
ใต้ตอนบน
ค่ะ
7จังหวัดตอนบนเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้คือคำว่า
สาคลาย
สาคลาย
สาคลายนี่หมายถึงอะไรอะโกเล
ฟังคนสวยๆพูดคำว่าสาคลายได้พูดชัดๆดิ
สาคลาย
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 สาคลายเขายังชัวแล้วดีขึ้นกว่าเดิมแล้วสาคลาย
<laughs>
แต่พูดกลางไม่ได้คำนี้สาคลาย <laughs> งงกันตาย
<laughs> งงกันหมดไม่มีข่าวของความเป็นภาษากลางเลยค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นว่า แต่ชาวเจ็บหัวจังยุ้ย
ค่ะ
ตอนนี้พอกินยาเข้าไปหายสาคลาย
อ๋อก็คือคอยยังชัวแล้วถ้าในความหมายนี่ก็คือคอยยังชัว
มันเน่ ก็อย่างชัวแล้ว
อ่า
ดีขึ้นแล้ว
แล้วมันจะมีความหมายอื่นความหมายอื่นได้หรือไหม
เดี๋ยวบอกความไม่อื่นความไม่อื่นนี่เป็นระนองแล้วระนองชุมพรสุราษฎร์แล้วความไม่อื่น
<laughs> ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นภาคใต้ตอนบนนะ
เอาปะตายตอนบนนะระนองความไม่อื่นตี8นะอย่าเกินตี4 นะ
<laughs> ย่า เริ่มขึ้นภาคใต้ตอนบนแล้วนะคะ
สาคลาย การเนี้ยอย่างที่บอกเนี้ยมันมีประโยคอื่นตัวอย่างวะเช่นว่า
ประชุมมาเช้าไปประชุมมาเครียดมากๆเลย
เครียดอย่างเร่งพูดแต่เรื่องนักๆทั้งปี
แต่พอได้กินโกปีก็ไป
ฮ่า
ซาก
ซาคลาย
คลาย
เอ๊ะพอพูดแบบนี้นะลักษณะอาการที่เราแสดงออกมันก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีคำนึงที่ใกล้เคียงกันนั้นเช่นว่าไอ้ยาเครียดอย่างเร่งเราที่กินข้าวตักข้าวมาตั้งบนโต๊ะแล้วมันดันมาบ้านเรา
<laughs> ค่ะ
โชดี มาไม่รู้ใครโทรศัพท์เข้ามามันแคบข้อตัวออกไปเดี๋ยวก่อน
ว่างออกไปแล้ว
ว่างออกไป
ว่างออกไปแล้ว
ว่างออกคำเดียวนี้แต่มันมีคำอื่นแล้วบางแห่งใช้คำว่าว่างโคล
ว่างโครกโครกโครกไม่เคยได้ยินเลย
เคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ยินแล้ว ว่างครูเมียนว่างครูไปโอ้บอกเลยนี่ภาคใต้ตอนบนชัย
กับ เหมือนกับว่างออกเหรอว่างโครกนี่
เหมือนกันว่างคือลดปลอดโปร่งไปเลยมาดู
ค่ะแล้วโครก โครกเนี่ยได้เหรอ
มารู้บางทีมีความหมายมันปนกันมาให้ลุงตุ้มบองอะไรแบบนี้เห็นไหม
<laughs> ค่ะไม่มีความหมายตายตัว
คือคำบางคำมันมีซอยโดยไม่มีความหมายไหมน้องยุ้ย
ค่ะ
เช่นคำว่าไปอาบน้ำอาบท้าเนี่ยลูกไปเดี๋ยวมากินข้าวกินปลาเห็นไหมจริงๆไม่ใช่กินไม่ใช่อย่างปลาทักตัวมือนั่นมีหมูกับพักโอ้แต่บอกเดี๋ยวมากินข้าวกินปลาลูกไปอาบน้ำอาบท้าอาบเรือท้าเรือที่ก้อนเขาอาจจะพูดว่าไปอาบน้ำเขถามั้งไปอาบน้ำอาบท้าเนี่ยรู้เดี๋ยวมากินข้าวกินปลา
อ่า ค่ะ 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 เอออ่ะ อ๋อ เป็นไปได้นะเป็นไปได้เนี่ยอยู่มองคำว่าซ่าคลายนี่อยู่วะมันก็น่าจะว่าซ่านี่ซ่านี่น่าจะแปลว่าประมาณว่ารู้สึกหวารู้สึกหวา
เป็นไปได้นะแต่กิน รู้สึกว่าซาหวา
สาวาถ้าเป็นภาษาไทยคือสาวาแต่ถ้าเป็นกลางนี่ก็คงจะรู้สึกหวาอ่า
สาว่า
สาวว่าภาษากลางไม่ได้เออ
ไม่ได้เลยพูดภาษาพูดกลางไม่ได้
แต่ถ้าเป็นใต้ก็คงว่าถ้าแปลให้เป็นกลางก็น่าจะว่าเออรู้สึกว่า
รู้สึกว่าดีขึ้น
เออรู้สึกว่าดี
รู้สึกว่าค่อยยังชั่วแล้ว
คลายคลายนี่ก็คือถ้ากำอยู่ก็คือคลายโอ้ก็ได้แบบนั้นคลาย
อ๋อ ดีดีวิเคราะห์
ทราบเออ
นี่วิเคราะห์ซับ
ถ้าวิเคราะห์จากคำศัพท์แล้วอยู่ว่าน่าจะมาจากแบบนั้นนะ
ใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ไปพูดตับซับเลยเช่นว่าเมื่อเช้าประชุมเครียดอย่างแรงเลยพอได้กาแฟแก้วหนึ่งให้สาคลาย
สาคลาย สาคลายเลย <laughs> ไม่ได้เลยแบบนั้นไม่ได้เลยงงกันหมด
ใช่ สาคลาย หวางอกไว้ดิ
วางอกไปเลย
เมื่อเคยพูดอะไรเคยพูดว่า
เออ
อะไรนะ แต่เดี๋ยวพูดเคยเราพูดกันนะเนี่ย โอ้วันนี้ไปเจอโอ้ยมาหาใครก็พบหมดเลยคล่องแล้ว
คล่องตัวกันแมทเลย
คล่องแล้วอันนี้อะไรคล่อง
คล้อง
คำว่าคล่อง
คล้องนี่มันมีหลายความหมายแล้ว
คือสะดวก
สะดวกก็ดีเออคล้องคือฟลุกก็ดีคล้องที่หมายความว่าฟลุกก็ดี
ฟลุก โอ้เล่นไพ่วันนี้เล่นดัมมี่วันนี้จั่วติดแต่โจ๊กติดแต่โจ๊กคลองเลยสู้คลองคล่องแล้ว
คล้อง คล่องเลย <laughs> จริงๆก็คือฟลุกนั่นเองอืม
ซากลายกันแบบเดียวกันเนี้ยปะเนี้ยใช่
ค่ะ
เจ็บหัวอย่างแรงปวดหัวอย่างแรงเลยนี่ปวดหัวไม่ ปวดหัวซีกเดียวด้วยแบบว่ารู้เรื่องเพื่อนไม่หลอดนะ
รู้เรื่องเพื่อนไม่โหลดโหลดเนี่ยอะไรเราโหลด
รู้ อ้าวรู้ตลอดเลย
อ๋อโหลดตลอดตลอด
รู้ไม่ตลอดเพื่อนเล่าพอว่าเพื่อนเล่าจะจบแล้วถึงป้ายรถเมล์ลงซะก่อนนะเพื่อนยังเล่าอยู่เราไม่ทันรู้เรื่องไม่ตลอดเจ็บหัวซีกเดียวปวดหัวซีกเดียวไมเกรน
เออรู้เรื่องเพื่อน ค่ะไม่เกรดขึ้น
เลย แต่ตอนนี้พอกินยาเข้าไปหาย
ซ่าใคร
<laughs> เวลาพูดคำนี้ยายจับหน้าเราแกมยุ้ยเลย คนภาคใต้ที่ปัตตาลุงนี่นะ
<laughs> พัทลุงค่ะ
โอ้นี่แต่ว่าไม่พูดสำเนียงในเราพูดปากกลางที่นก
พูดภาคกลางคำว่าซ่าใคร
ไม่พูดประโยคอื่นภาษากลางเลยกลองจับภาพตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
อ่านข้าวแต่ว่าอ่านข้าวไปดิ
ทำมาอ่านข้าวว่านะให้มันมีอะไรขึ้นมาสักอย่างนึง
ลองอะไรดิ อย่าพูดปากตายเลยฮะเราคิดไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนปัตตาลุง
อ๋อ นักท่องเที่ยวหนุ่มชาวฟินแลนด์
เห็นเนื้อ
อ่า
เห็นเนื้อนั่นเลยหน้าตาเลยสำเนียงเอาพูดต่อไป
<laughs> ซิ่งจักรยานยนต์หลุดโค้งหน้าสนามยิงปืน
ออกมาได้พอตรงนั้นหลุดโกงเนี้ยเลย
หลุดโค้ง
ปัด
<laughs> มันปนกันมั่วตัวแหละ
พอหลุดโกงรู้เลยปัตตาลุงแน่นอนเลยปัตตาลุงคนปัตตาลุงวันนี้แล้วปัตต
<laughs> หลุด ปัตตลุงสั่ง
ชัง ชัง
ถ้าพังฮาพังฮาฮอเฮินเฮิน
ฟัง จากเดียว
สักเดียวนะยับมัวมด
คนพังงาคนชังคนปัตตาลุงกิเลยุปรูเราตายนี่ต้องข้อไปด้วยอันนี้
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือจุดเด่นของแต่ละจังหวัดนะ
เอา
จริงๆเราต้องอนุรักษ์ไว้แต่ว่าเวลาไปเล่นกลางเราต้องเล่นให้ฉับ
จริงๆนี่ เพื่อนๆแค่ยุแค่จังก็ยอมรับกันไม่พูดกันแต้วทรง
ทรงเสียมตัว
เสียมตัว
เสียมตัวให้ดี
ตามระเบียบปัก
นี่ต่อเดียวก็เสียมตัวให้ดีเพราะเราจะพบกับนายก
เราจะปักกันตรงนี้ก่อนเพราะว่าตอนเดียวเราจะได้พบกับนายกมาเอนสำราญนายกต้องเสี่ยงขึ้นจมูกกัน
<laughs> นายกนายกนายกแน่
นาย กอบตเจิงตะลี
จึงจึงจึงได้เลย
เจิงตะลีตอนนี้ขอปักกันสักครู่เดียวครับเอาพักกันก่อนครับเดี๋ยว
พักกัน